สวัสดีครับเพื่อนๆคุณช่างวิทย์เลิงนกทานะครับ ซ่อมโทรทัศน์เครื่องนี้ไฟ นกขึ้นหลายเถอะ ซ่อมโทรทัศน์เครื่องนี้ไฟไม่เข้านะครับ พบกับช่างวิทย์เสียงหล่อ นะครับไฟไม่เข้านะครับ โทรทัศน์หมี ไปดูภายในกันไม่เข้านะเสียบปลั๊กแล้วกดอะไรไม่มีอะไรเลย โทรทัศน์เครื่องนี้ก็ มีสัญญาณเข้าได้ทั้ง AV ก็ได้นะ แลนก็ยังได้แล้วนะโอ้ยอินเทอร์เน็ตเลย ใช้การได้ นี่แค่นี้ สุดยอดโทรทัศน์หมีดิ แต่เดี๋ยวนี้ไฟไม่เข้าละ นะครับนะ ว่าหมดสภาพเลยเอ้ยเสียงกับเบิดเอามั่งเบิ่งเลย ภายในนะครับ สิ่งที่จะทำก็ดู ภาคไฟ เข้ามาในฟิวครับ ฟิว มีผลกับ เนี่ย หากฟิวไม่ขาด ก็ดูไดโอด เพื่อนครับ เดี๋ยวมาดู ว่า ฟิวขาดหรือเปล่านะครับ ตั้งมิเตอร์คูณ1นะครับ ดูฟิวกันหน่อย ถ้าฟิวขาดหมายถึง MOSFET มันช็อต นะครับ โอ้ยไม่เห็นขาดเลย ไม่ขาดเลยนะครับ ทีนี้ดูไฟค้างไหมที่ C หลังจากเสียบปลั๊กไปแล้วดูก่อน มีไฟไหมนะครับ โอ้ยมีไฟค้างนะครับ นี่ถอดปลั๊กแล้วนะครับ ไฟค้างเฉยเลย ไฟค้างก็ ถ้าจะวัดตัวอื่นไปก็ลำบากนะครับเอาไฟออกก่อนนะครับ ถอดปลั๊กแล้วไฟยังค้างอยู่เลย ไฟออกก่อนนะครับ หลอดไส้นี่จำเป็น หมดหรือยังครับ หมดแล้วนะ เอาไฟออกจาก C ก่อนนะครับ ในกรณีที่เราเสียบปลั๊กแล้วก็มันจะมีไฟค้างนะครับ ในกรณีที่ ฟิวไม่ขาดนะครับไดโอดไม่เสียแล้วก็ MOSFET มันไม่ได้ช็อต จะมีค้างหาทำงานไม่ได้ เนี่ยครับฟิวดีอยู่ MOSFET ก็จะไม่ขึ้นข้างหนึ่งแล้วขึ้นข้างหนึ่งขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง MOSFET ไม่ได้ช็อต แล้วที่นี้ก็ตามดูไดโอดนะครับ ไดโอดก็จะขึ้นข้างหนึ่ง สลับสายก็ไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้มีไดโอด2ตัว จะขึ้นข้างหนึ่งนะครับ ดูเข็มมิเตอร์นะครับขึ้นสูงจังเลย สลับสายมิเตอร์ ไดโอดตัวนี้ช็อต นะครับเพิ่งสังเกตเข็มมิเตอร์นะครับ สีดำแอโนดสีแดงแคโทด ขึ้นแบบนี้ ตัวนี้บ้างนะครับเปรียบเทียบกันในบอร์ดเดียวกัน ขึ้นแบบนี้นะ ตัวหนึ่งมันจะขึ้นเยอะเลย ศูนย์เลยนะครับ ศูนย์ ไดโอดช็อตนะครับ แล้วทีนี้เราสลับสายมิเตอร์ สีแดงอยู่ในโนดบ้าง สีดำแคโทด จะต้องไม่ขึ้นนะครับ ถึงตัวนี้ ศูนย์นะครับ ไดโอดช็อตนะครับ เดี๋ยวดำเนินการ ลองเปลี่ยนไดโอดตัวนี้ดูนะครับ จะเป็นอย่างไร พลิกด้านขึ้นมานะครับ ไดโอดมีปัญหาเราก็ต้องแกะออก แล้วก็มาดูด้านล่างด้วยนะครับเพื่อนๆวัดในวงจรแล้วเห็นมีปัญหา บางทีก็ ไม่แกะก็เปลี่ยนด้านบนนี้ก็ได้ตัดขาออกก็ไดโอดใส่ก็ได้เหมือนกัน ดูด้านล่างหน่อย โอ้ เดี๋ยวฝุ่นเยอะต้องเป่าฝุ่นนะเนี่ย